Oh no!
เก่งค่ะเพื่อนเก่งปะเก่งไหมใครไม่เก่งใครไม่เก่งถอยไปใครไม่เก่งถอยไป เก่งมาก <laughs> โอเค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 เก่ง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  เก่งมากนิ่งได้นานเก่งเอาชามมาเอาชามมาใส่เร็วเอาชามมาเอาชามมาให้แม่เอาชามมาเอาชามมาเร็วๆเอามาทางนี้เอามาทางนี้เอามาให้แม่สิเอามาให้แม่สิเอามาเอามาอ่า วางลงนั่งคอยคอยคอย คอยคอยคอยอ้าวนี่เศษขนมที่รอคอย อืมละเดี๋ยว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 นานไม่นับเลย